สร้างเงินแสนใน สาม เดือนถ้าคุณทำ เก้า ข้อนี้ หนึ่ง เปลี่ยนความเชื่อในตัวของคุณ ด้วยการพูดซ้ำๆกับตัวเองว่าคุณสามารถมีเงินแสนได้ คุณสามารถสร้างเงินแสนได้ เมื่อไรคุณเปลี่ยนความเชื่อในตัวของคุณ มันจะทำให้คุณเป็นคนนั้น สอง รู้สึกขอบคุณกับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมีในวันนี้ ขอบคุณกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตคุณ ด้วยการพูดขอบคุณ แม้มันจะเป็นเรื่องเล็กน้อยก็ตาม สาม ดูคลิปเพิ่มทักษะ ดูคลิปเพื่อพัฒนาตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอหรือหนังสือก็ตามที่คุณไปดูไปอ่านมา ให้คุณดูมันทุกวัน สี่ ทำทันที เมื่อคุณไปดูคลิปที่เพิ่มทักษะ คลิปที่พัฒนาตัวเอง หรือไปอ่านหนังสือเพื่อเพิ่มทักษะให้กับตัวคุณ ให้คุณเอาสิ่งที่คุณไปดูสิ่งที่คุณไปเรียนรู้มาลงมือทำทันที เมื่อคุณเอามาลงมือทำทันที มันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนที่มีทักษะนั้นและเก่งขึ้น ห้า พัฒนาอย่างต่อเนื่อง การที่คุณพัฒนาตัวเองอยู่ทุกวันอยู่ทุกวัน มันจะทำให้คุณกลายเป็นคนเก่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้น และทำให้คุณประสบความสำเร็จและสร้างเงินจากมันได้ หก เรียนรู้เรื่องการตลาด ถ้าวันนี้คุณไม่รู้เรื่องการตลาด คุณจะขายสินค้าไม่ได้เลย คุณต้องไปเรียนรู้ว่ายุคนี้เขาทำการตลาดแบบไหน ยุคนี้เขาทำการตลาดยังไง คุณต้องไปเรียนรู้การใช้สื่อโซเชียลหรือออนไลน์ในการทำการตลาดของคุณให้เป็น เพราะถ้าวันนี้คุณใช้สื่อโซเชียลหรือออนไลน์ทำการตลาดให้คุณไม่ได้ คุณจะขายไม่ได้ เจ็ด เรียนรู้เรื่องของการขาย เมื่อคุณเรียนรู้เรื่องของการตลาดแล้ว คุณต้องเรียนรู้เรื่องของการขายด้วย เพราะถ้าวันนี้คุณทำการตลาดเป็น แต่คุณขายไม่เป็น คุณไม่รู้ว่าจะพูดขายยังไง หรือ tie-in สินค้าอย่างไร มันจะทำให้คุณขายสินค้าไม่ได้ และสร้างเงินไม่ได้ คุณจึงต้องไปเรียนรู้เรื่องของการขายของบนออนไลน์ เรื่องของการขายสินค้า เพราะถ้าวันนี้คุณไม่เก่งเรื่องของการขาย คุณจะสร้างเงินได้ยาก แปด ใช้เครื่องทุ่นแรง วันนี้คุณต้องเรียนรู้วิธีการใช้เครื่องทุ่นแรงให้สำหรับตัวคุณในการที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ ถ้าวันนี้คุณใช้เครื่องทุ่นแรงไม่เป็น มันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ยากและสร้างเงินได้ยาก ยุคนี้คุณต้องใช้ออนไลน์เป็นเครื่องทุ่นแรงให้กับคุณในการที่จะทำให้คุณเข้าถึงผู้คนจำนวนมากๆ ทำให้คนเห็นคุณเยอะๆ ทำให้คนเห็นคุณซ้ำๆ เมื่อคุณเห็นคุณซ้ำๆ เห็นคุณจำนวนมาก มันจะสร้างโอกาสในการสร้างเงินและสร้างรายได้ให้กับคุณ และทำให้คุณสร้างเงินแสนได้ ถ้าวันนี้คุณอยากจะเรียนรู้การใช้ออนไลน์เป็นเครื่องทุ่นแรงในการสร้างความสำเร็จให้กับคุณ ครูมีคอร์สออนไลน์มือใหม่จากศูนย์สู่มือโปรที่จะเปลี่ยนคุณเป็นมืออาชีพในการทำออนไลน์ จากคุณไม่มีความรู้เลย จนเป็นมืออาชีพและสร้างเงินจากมันได้ คุณจะได้เรียนรู้ตั้งแต่การสร้างช่อง การเปิดช่อง การสร้างตัวตน การตัดต่อวิดีโอ การไลฟ์ การทำคลิปขาย การไลฟ์ขาย วิธีการทำการตลาดออนไลน์ วิธีทำคลิปยังไงให้คลิปนั้นสร้างยอดขายให้กับคุณอยู่ตลอดเวลา วันนี้ครูมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคนที่จะเอาจริงในการทำออนไลน์ จากราคาปกติ หนึ่งหมื่ หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย วันนี้ครูให้พิเศษสำหรับคนที่ดูคลิปนี้ในราคา แปดพันเก้าร้อย สนใจทักไปที่ ไลน์ แอดครูไก่โต้งที่ขึ้นไว้ได้เลยนะครับ เก้า ปล่อยวางผลลัพธ์ วันนี้เมื่อคุณได้ลงมือทำไปแล้ว สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณแล้ว คุณไม่ต้องไปนั่งเฝ้า ไปนั่งดูว่าเมื่อไหร่จะขายได้ เมื่อไหร่จะสร้างเงินได้ จะมีคนดูไหม ให้คุณปล่อยวางผลลัพธ์ แล้วทำตัวเองให้ผ่อนคลาย แล้วไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ พัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้น เมื่อคุณเก่งขึ้น เดี๋ยวคุณจะสร้างผลลัพธ์และสร้างเงินแสนต่อเดือนจากมันได้